สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ในเทศกาลธรรมดานะครับ แต่ถ้าหากว่าพี่น้องเปิด Bible Diary นะครับ พระศาสนจักรก็จะ เลื่อนวันฉลองเทิดทูนไม้กางเขนของพระเยซูเจ้ามาเป็นวันอาทิตย์นี้นะครับเพราะฉะนั้นใน Bible Diary บทอ่านก็จะไม่ใช่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เทศกาลธรรมดาจะเป็นบทฉลองเทิดทูนไม้กางเขน เพราะว่าในเดือนกันยายนนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ กันยายนเป็นวันฉลองเทิดทูนไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้านะครับเช่นในอาคาสังฆมณฑลกรุงเทพของเราก็มีวัดซานตาครูสนะครับตรงฝั่งธนเนี่ยฉลองวัดเขานะครับซานตาครูส ซานตาแปลว่าศักดิ์สิทธิ์ครูสนะครับภาษาโปรตุเกสแปลว่าไม้กางเขนซานตาครูส ไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นพ่อจึงถือโอกาสนำพระรูปพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนนะครับพระพักตร์ที่มีมงกุฎหนามนะครับถูกสบประมาทแล้วก็มองเรามาด้วยสายตาที่กระหายอย่างที่พระเยซูเจ้า ตรัสบนไม้กางเขนเรากระหาย แล้วทหารก็ไม่เข้าใจนะครับเอา เอา ไม้อ้อนะครับเสียบฟองน้ำจุ่มน้ำส้มให้พระองค์เสวยนะครับคำว่าเรากระหายในที่นี้หมายถึงเรากระหายความรัก จากลูกนะครับ เวลา คุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตานะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นนักบุญไปแล้ว ท่านไปทำงานที่นะครับ กัลกัตตาสลัมนะครับแล้วก็ท่านตัดสินใจเข้าไปในสลัมแห่งกัลกัตตาเนี่ยเพราะว่าท่านอ่านบทพระวรสารบทนี้แล้วท่านซาบซึ้งจิตใจคือบทที่พระเยซูเจ้าอยู่บนไม้กางเขน แล้วก็ตรัสว่าเรากระหาย คำนี้คำเดียวทำให้คุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตานะครับไปที่สลัมกัลกัตตาแล้วก็รู้สึกว่าในโลกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยกระหายความรักหิวกระหายเขาไม่ได้หิวข้าว แต่เขาหิวกระหายความรักคนที่จะมองเขาเวลาเขาตายมีใครสักคนหนึ่งส่งสายตามองเขา คนในโลกหลายคนตายไปโดยที่ไม่มีใครละแลเลยไม่มีสายตาใครมองดูเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรากระหาย อย่างไรก็ดีนะครับใน Bible Diary เราก็ เป็นบทอ่าน วันฉลองเทิดทูนไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้าแต่ว่าพ่อจะอ่านบทอ่านจาก เทศกาลธรรมดาสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่นะครับพ่อขึ้นหัวเรื่องแบบนี้นะครับ พระคริสตเยซูมาในโลกเพื่อช่วยคนบาปให้รอดพ้น ข้าพเจ้าเป็นคนแรกในบรรดาคนบาปเหล่านี้ นักบุญเปาโลนะครับออกตัวว่าท่านเนี่ย เป็นคนบาปมากกว่าทุกคน พระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกนี้เพื่อช่วยคนบาปและบรรดาคนบาปทั้งหลายข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนแรก บทอ่านที่สองนะครับของอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่เทศกาลธรรมดานักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปถึงทิโมธีลูกศิษย์นะครับ เป็นการกล่าวถึงตัวเองของนักบุญเปาโลที่น่าประทับใจตอนหนึ่งในบรรดาข้อเขียนของท่านเพราะท่านกล่าวถึงความเมตตาที่พระ ที่พระเยซูเจ้าทรงมีต่อท่านอย่างมากที่สุดและท่านเขียนอย่างนี้นะครับ ด้วยพระองค์ทรงเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นผู้น่าเชื่อถือ จึงทรงเรียกให้มารับใช้แม้ว่าก่อนหน้านั้นข้าพเจ้าเคยพูดดูหมิ่นพระเจ้า เบียดเบียน ทำทารุณ แต่ข้าพเจ้าได้รับพระเมตตากรุณาจากพระองค์เพราะข้าพเจ้าทำไปโดยความไม่รู้ขณะที่ยังไม่มีความเชื่อ และบรรดาพระคุณที่พระเจ้าประทานมาให้แก่มนุษย์ไม่มีเรื่องไหนยิ่งใหญ่เท่ากับพระคุณแห่งการกลับใจ ผู้ใด กลับใจมาหาพระเจ้าทุกวันเขาจะเฝ้าคิดถึง รำพึงไตร่ตรองถึงพระเมตตาและความรักประการนี้ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของเขา มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่และทำให้เขามีชีวิตฉากที่สอง ที่เดินอยู่บนหนทางแห่งแสงสว่างของชีวิต แต่แม้เราจะรู้สึกว่าเดินบนหนทางแสงสว่างนั้นเพียงใด ก็ยังจดจำได้ว่าเราเป็นคนบาป ท่านเลยเขียนต่อไป ให้ทิโมธีฟังว่า ต่อไปนี้เป็นถ้อยคำที่น่าเชื่อถือ และที่ทุกคนจะยอมรับคือพระคริสต์เยซูเสด็จมาในโลกเพื่อช่วยคนบาปให้รอดพ้น ข้าพเจ้าเป็นคนแรกในบรรดาคนบาปเหล่านี้ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงแสดงพระเมตตากรุณาต่อข้าพเจ้า เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงต้องการแสดงความเพียรทนที่ยาวนานต่อข้าพเจ้าเป็นคนแรก เพื่อเป็นแบบอย่างสำหรับผู้ที่เข้ามาเชื่อในพระองค์ให้ได้รับชีวิตนิรันดร การที่พระเจ้าทรงอดทนท่านอย่างยาวนานก็เพื่อเป็นแบบอย่างให้กำลังใจแก่คนอื่น ว่าไม่สายเกินไปที่จะกลับมาเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าเราจะหนีจากพระองค์ไปไกลแค่ไหนนานเพียงใดก็ตามนะครับจดหมายถึง ทิโมธีนะครับที่นักบุญเปาโลเขียนไปเนี่ย เข้าใจว่านักบุญเปาโลอาจจะเขียนเวลาอยู่ในคุกนะครับถูกจองจำแล้วก็เขียนไปหาลูกศิษย์แล้วก็หวนคิดถึงว่าเขาได้กลับมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยเป็นการที่เขากลับใจเป็นพระพรยิ่งใหญ่นะครับ การกลับใจเป็นพระพรแรกที่จะเปิดทางให้เราได้รับพระพรประการอื่นตามมา บางคนที่คิดว่าตัวเองเก่งกาจ จะไม่สามารถกลับใจได้ เพราะการกลับใจเป็นเรื่องที่พระเจ้าทรงประทานให้ เราไม่สามารถกลับใจได้ด้วยตัวเราเอง และสำหรับบางคนที่ในชีวิตของเขาไม่ต้องไปทำอะไร เพียงแค่สามารถกลับใจได้ ก็เป็นสิ่งที่เก่งมากแล้ว นับได้ว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตเลยทีเดียว สำหรับบางคนนะครับ เธอกลับใจได้เธอก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเพราะบางคนกลับใจไม่ได้นะครับอยู่ในวิถีชีวิตเดิมแล้วดื้อนะครับแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งกาจไม่ยอมคุกเข่าลงให้องค์พระผู้เป็นเจ้า บทพระวรสารนบุญลูกาในวันนี้นะครับพระเยซูเจ้าทรงสอนบรรดาฟาริสีและธรรมาจารย์ ว่าการที่ใครคนหนึ่งสามารถกลับใจได้ นับเป็นสิ่งประเสริฐ น่าชื่นชมยินดี คนดีคนที่อยู่ในสวรรค์มีค่านิยมเช่นนี้พวกเขาดีใจมากหากคนบาปคนหนึ่งกลับใจ แล้วในบทพระวรสารของนบุญลูกาบทไหนครับที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า คนบาปกลับใจคนในสวรรค์ชื่นชมยินดี เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ การที่ใครคนหนึ่งจะกลับใจเป็นผลแห่งพระหรรษทานจากสวรรค์ยังชีวิตของเขา คนคนนั้นไม่สามารถจะกลับใจด้วยตัวของเขาเองพระเป็นเจ้าทรงประทานให้ สำหรับใครบางคนชีวิตของเขาแค่กลับใจได้เขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว และพระเยซูเจ้าก็ตรัสว่า หากมีใครคนหนึ่งกลับใจในโลกนี้ทั้งสวรรค์จะชื่นชมยินดี เราบอกท่านทั้งหลายว่าในสวรรค์จะมีความยินดีเช่นนี้เพราะคนบาปคนหนึ่งกลับใจ มากกว่าความยินดีเพราะคนชอบธรรมเก้าสิบเก้าคนที่ไม่ต้องการการกลับใจ ดังนั้นเมื่อมีใครกลับใจนั่นแสดงว่ามีสิ่งดีงามวิเศษเกิดขึ้นในสังคม ของเรา การที่พระเยซูเจ้าไปรับประทานอาหารกับคนเก็บภาษี ที่ชาวยิวถือว่าคนพวกนี้เป็นคนบาป เป็นหนทางที่พระเจ้าทรงเปิดโอกาสให้เขาได้กลับใจ ทุกคนจึงน่าจะยินดีและชื่นชม หากเราเข้าใจสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอนดังกล่าวเราก็จะเข้าใจอุปมาเรื่องแกะหายไปตัวหนึ่งได้ว่า แค่ตัวเดียวที่หายไป เขาทิ้งแกะดีๆเก้าสิบเก้าตัวไว้ แล้วออกตามหาแกะที่หายไปจนพบ พบแล้วทำไมจึงต้องแบกใส่บาเที่ยวประกาศให้เพื่อนบ้านมาดีใจกับเขาที่พบแกะตัวที่หายไปแล้ว แต่อุปมานี้ยังแฝงความหมายที่ว่าแกะทุกตัวมีค่าสำหรับเจ้าของแกะ วัฒนธรรมเลี้ยงแกะของชาวยิวสมัยพระเยซูเจ้า แกะเป็นทรัพย์สิน ที่มีราคา บางครั้งผู้เลี้ยงก็มีความผูกพันกับแกะเกินกว่าที่จะเป็นแค่ทรัพย์สิน แกะอาจเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของครอบครัวที่อาศัยอยู่ด้วยกัน พระเยซูเจ้าจึงทรงใช้แกะมาเป็นอุปมาเมื่อพระองค์ตรัสว่าเราคือผู้เลี้ยงแกะที่ดี ส่วนอุปมาเหรียญเงินที่หายไปหนึ่งเหรียญ เมื่อพบแล้วทำไมต้องดีใจขนาดไปบอกเพื่อนบ้านให้มาร่วมดีใจเหรียญเงินเพียงเหรียญเดียวไปตะโกนบอกเพื่อนบ้านมาดีใจกับฉันฉัน พบเหรียญเงินที่หายไปแล้ว สตรีชาวยิวเป็นชนชั้นสองไม่สามารถทำงานนอกบ้านได้แบบผู้ชาย เงินที่เขามีเป็นเงินที่สามีให้ หรือหากเขาไปรับจ้างทำงานอะไรเล็กๆน้อยๆได้เศษเงินมาบ้าง เงินนั้นจะมีค่าสำคัญมากในชีวิตต้องเก็บไว้อย่างดี ยังมีคนอธิบายอีกรูปแบบหนึ่งบอกว่าผ้าคลุมศีรษะของสตรีในตะวันออกกลาง ชายผ้าจะเย็บเหรียญ ห้อยริมผ้าเอาไว้ให้ดูสวยงามเวลาคลุมหน้า หากเหรียญที่ชายผ้าคลุมศีรษะหลุดตกหล่นหายไปก็จะมีข้อตำหนิว่าไม่สวยไม่สง่าเสื้อผ้าดูไม่เรียบร้อย แต่เหรียญเหล่านี้ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆจากเหตุผลว่าสตรีไม่สามารถไปทำงานหาเงินนอกบ้านได้ บางทีเหรียญเงินเหล่านี้ได้รับมรดกตกทอดมาจากยายหรือแม่ด้วยซ้ำไป เราบอกท่านทั้งหลายว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะมีความยินดีเช่นเดียวกัน เมื่อคนบาปคนหนึ่งกลับใจ นะครับอันนี้เป็นบทพระวรสารของสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่นะครับ เทศกาลธรรมดาแต่พ่อก็ถือว่าฟังแล้วเราก็จะได้ร่วมฉลอง วันเทิดทูนไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้าด้วยนะครับ บทอ่านที่หนึ่งหนังสืออพยพ พระเป็นเจ้าไม่ทรงประสงค์เครื่องเผาบูชาที่นำมาถวายพระองค์ทรงพอพระทัยดวงใจที่ชอกช้ำเป็นทุกข์กับใจ เสียใจในบาป แต่การจะกลับใจอาจต้องใช้เวลา และพระเจ้าทรงอดทนรอคอย หนังสืออพยพเล่าถึงการที่พระเจ้าทรงปรารถนาจะลงโทษชาวอิสราเอล ที่กราบไหว้รูปลูกวัวทองคำที่พวกเขาทำขึ้นณเชิงเขาซีนาย เรารู้จักคนเหล่านี้ดี เขาดื้อดึงเหลือเกิน อย่าห้ามเราเลยความโกรธของเราจะเผาผลาญเขาทั้งหลาย และเราจะทำลายเขา เราจะทำให้ท่านเป็นชนชาติใหญ่ คนชั่วเหล่านี้ถ่วงรั้งคนดีที่กำลังจะก้าวหน้ากำลังจะเป็นชนชาติใหญ่จะเข้าสู่แผ่นดินพระสัญญา คนดีจะได้เข้าสู่แผ่นดินพระสัญญาแล้วกลายเป็นชนชาติใหญ่ ประชากรของพระเจ้า แต่โมเสสอ้างถึงพระเมตตาของพระเจ้าที่ทรงอุตส่าห์พาเขาออกมาจากประเทศอียิปต์ ถ้าทำลายพวกเขาคำสัญญาของพระองค์ ที่มีให้อับราฮัมอิสอัคและยาโคบ ก็ต้องล้มเหลวไป องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงเปลี่ยนพระทัย ไม่ลงโทษประชากรของพระองค์ พระเจ้าทรงพอพระทัยรอดูการกลับใจของมนุษย์ ชาวอิสราเอลเป็นประชากรของพระเจ้า บันทึกเรื่องเหล่านี้ไว้เพราะพวกเขาตระหนักดีว่าพวกเขาเป็นคนบาป แต่ที่มาถึงวันนี้ได้เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระผู้อดทน รอคอยวันที่เราจะกลับใจ ในวันนี้เขาจึงเอาบทเพลงสดุดีที่หนึ่งร้อยสามนะครับเป็นบทที่พระเจ้าทรง มีความรักมั่นคง สูงส่งยิ่งใหญ่แก่มวลมนุษยชาติมาอ่านกัน แล้วบทเพลงสดุดีที่หนึ่งร้อยสามนี้เป็นบทที่ไพเราะมากบทหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับในบทสดุดีในพระคัมภีร์ของเรานะครับ พระยาเวห์ทรงพระกรุณาและทรง เมตตาสงสาร กริ้วช้า ทรงความรักมั่นคงอย่างเต็มเปี่ยม พระองค์ไม่ทรงกล่าวโทษเราตลอดไป ไม่ทรงเคืองแค้นเป็นเวลานาน พระองค์ ไม่ทรงปฏิบัติต่อเราตามที่บาปของเราสมควรจะได้รับ ไม่ทรงตอบแทนเราให้สาสมกับความผิดของเรา ท้องฟ้าสูงกว่าแผ่นดินเพียงใด ความรักมั่นคงของพระองค์ต่อผู้ยำเกรงพระองค์ก็ยิ่งใหญ่เพียงนั้น ตะวันออกห่างไกลจากตะวันตกเท่าใด พระองค์ก็ทรงกันความผิดของเราออกไปห่างไกลจากเราเท่านั้น บิดาเมตตาสงสารบุตรของตนฉันใด พระยาเวห์ก็ทรงเมตตาสงสารผู้ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น เพราะพระองค์ทรงทราบว่าเราถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร ทรงระลึกได้ว่าเราเป็นเพียงฝุ่นดิน วันเวลาของมนุษย์เป็นเหมือนต้นหญ้า เขารุ่งเรืองเหมือนดอกไม้ในทุ่ง เมื่อลมพัดผ่านมาก็อันตรธานไปไม่เหลือสิ่งใดให้เห็นอีกเลย แต่ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ต่อผู้ยำเกรงพระองค์นั้นดำรงอยู่ตลอดไปเป็นนิจ พระยุติธรรมของพระองค์ก็ดำรงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ต่อผู้ที่รักษาพันธสัญญาของพระองค์ และระลึกถึงบทบัญญัติของพระองค์ เพื่อปฏิบัติตาม เดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ อย่าลืมนำเอาบทเพลงสดุดีที่หนึ่งร้อยสามมาอ่านซ้ำบ่อยๆนะครับ ความรักมั่นคงของพระองค์ยิ่งใหญ่ฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินเพียงใดความรักของพระองค์ก็ที่มีต่อเราก็ยิ่งใหญ่เพียงนั้น ตะวันออกห่างไกลจากตะวันตกเท่าใดพระองค์ก็ทรงกันบาปความผิดให้ออกไปจากชีวิตเรามากเท่านั้น ชีวิตคนเราที่ยังไม่กลับใจเหมือนลูกชายวัยหนุ่มที่วิ่งหนีออกไปจากอกพ่อ เขาวิ่งไปสุดกำลังเพราะยังหนุ่มมีเรี่ยวแรง พ่อของเขาก็วิ่งตามและเอื้อมมือจะรั้งตัวเขาแต่วิ่งไม่ทัน พ่อเขาจึงหยุดคอยเพราะหมดเรี่ยวแรงมองดูลูกของเขาวิ่งไปไกล แล้วก็ยังวิ่งต่อไป จนวันหนึ่งชายหนุ่มหยุดก้มลงดื่มน้ำข้างลำธารเพราะรู้สึกเหนื่อย ขณะที่ ก้มลงจะวักน้ำก็เห็นภาพสะท้อนใบหน้าตนเองบนผิวน้ำในลำธารเขาตกใจ บัดนี้เขากลายเป็นคนแก่ไปแล้ว แต่แล้วเขาก็ต้องตกใจเป็นครั้งที่สองเพราะมีใบหน้าของชายที่แก่กว่าเขาอีกคือบิดาของเขาก้มลงมาโอบไหล่เขาไว้อย่างอบอุ่น เขาหันไปกอดพ่อด้วยความดีใจแต่เขาไม่รู้ว่าพ่อเขาดีใจมากยิ่งกว่า ในท่ามกลางเสียงสาปแช่งก่นด่าของผู้คนว่าเขาเป็นลูกทรพี พ่อเพียงคนเดียวกอดเขาเหมือนเขาเป็นแก้วตาดวงใจ พระบิดาทรงพอพระทัยให้เรามีชีวิตไม่ใช่ความตาย พระบิดาทรงรอเรากลับใจมามีชีวิตในพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งอยู่เสมอ ในวันนี้เป็นวันฉลองเทิดทูนไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้านะครับ เวลาพระเยซูเจ้าทรงประทับอยู่บนไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ไถ่บาปมนุษย์ด้วยความรัก พระองค์ตรัสเจ็ดประโยคสำคัญประโยคแรกพระเยซูเจ้าตรัสว่า พระบิดาเจ้าข้าโปรดยกโทษแก่พวกเขาด้วยเพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร ฟาริสีคิดว่าฆ่าพระเยซูเจ้าแล้วเรื่องจะจบ พอเขาตอกตรึงพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนแล้วยกไม้กางเขนขึ้นเท่านั้นเอง ภาพที่พระเยซูเจ้า อยู่บนไม้กางเขนก็ประจานชีวิตขี้โกง เอาเปรียบใส่ร้ายพวกเขาจนหมดสิ้น เขาก็รู้สึกผิดพอพระเยซูเจ้าอยู่บนไม้กางเขนเขารู้สึกผิดเขาก็ต้องหาทางแก้ตัวเขาเดินออกมาบอกว่า ไหนแกว่าแกเป็นลูกของพระไง ถ้าแกเป็นลูกของพระแกก็ลงมาสิ แกไม่ลงมาก็แกก็ไม่เป็นลูกของพระที่ฉันฆ่าแกก็ถูกต้องแล้ว การออกมาพูดเนี่ยเป็นออกมาพูดเพื่อจะปลอบใจตัวเองเพราะรู้อยู่เต็มอกว่าพอเขาตั้งไม้กางเขนขึ้น เราประหารผิดคนแล้ว เราเรา เอาเปรียบเราโกง เราใส่ร้ายพระเยซูเจ้า เราฉ้อฉล เขารู้อยู่เต็มอกแต่พูดเพื่อปลอบใจตัวเอง แล้วพระเยซูเจ้าตอบเขายังไงครับ พระบิดาเจ้าข้าโปรดยกโทษให้แก่เขาด้วย เพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร ประโยคที่สอง โจรเอาบ้างนะครับโจรฝั่งที่อยู่ฝั่งซ้ายก็ตะโกนบ้างไหน ไหนแกว่าแกเป็นลูกของพระช่วยตัวเองหรือช่วยเราลงจากกางเขนด้วยสิ ส่วนโจรทางขวาก็ตะโกนมาด่าเพื่อนบอกว่าเป็ดเพื่อนบอกว่าเงียบเถอะ ไอ้ที่เรามารับโทษนี่นะ ก็เหมาะสมแล้วแต่ท่านผู้เนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็หันมาหาพระเยซูเจ้าบอกว่าพระองค์ถ้าวันนี้พระองค์เข้าสู่สวรรค์คิดถึงผมด้วยนะครับ พระเยซูเจ้าทรงผินพระพักตร์ไปหาโจรที่ดี โจรที่ไม่ดีพระองค์ไม่ได้ผินพระพักตร์ไปเลยพระคัมภีร์ไม่ได้เล่าเลยพระเยซูเจ้าทรงผินพระพักตร์ไปหาโจรคนที่ ดี วันนี้เองเจ้าจะอยู่กับเราในสวรรค์โอ้โห ได้ไปสวรรค์ก่อนตายนะครับเป็นประโยคที่สอง ประโยคที่สามพระองค์ให้เราจนหมดแล้วเหลือผ้าผืนเดียวพันกาย มงกุฎหนาม เจ็บพระองค์ไม่ให้เราพระองค์เก็บไว้เองแล้วก็มีผ้า ผืนเดียวพันกายเหมือนพระองค์เสด็จมาบังเกิดในถ้ำเลี้ยงสัตว์ มีผ้าขาวปูบนฟาง ฟางก็อยู่บนรางอาหารสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าไม่มีอะไร เอาจากเราเลยพระองค์มาในโลกนี้ไม่ได้เอาอะไรจากเราออกจากโลกนี้ก็ไม่ได้เอาอะไรจากเราให้จนหมดสิ้นให้ชีวิต แล้วสุดท้ายให้แม่ นะครับ พระองค์ตรัสกับแม่บอกนี่แน่ลูกของแม่แล้วตรัสกับนักบุญยอห์นบอกนี่แน่แม่ของเจ้า นี่ครับ เป็นประโยคที่สามนะครับไม่มีอะไรจะให้เราเรายังให้แม่แก่เรา ประโยคที่สี่พระองค์ตรัสว่าเรากระหายนี่ที่พ่อพูดตอนต้นรายการนะครับเรากระหาย แล้วทหารก็เอาไม้อ้อไปเสียบฟองน้ำจุ่มน้ำส้มให้พระองค์เสวย พระองค์ชิมแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้เสวยนะครับ ต่อไปประโยคที่ห้านะครับ พระองค์ก็เหมือนกับเราก็คือบางทีก็รู้สึกว่าทุกข์ใจหนักใจพระบิดาเจ้าข้าเหตุไฉนจึงทรงทอดทิ้งข้าพเจ้าเล่านะครับอย่าตัดพ้อพระบิดานะครับประโยคที่หก พระองค์รู้ว่าจะสิ้นพระชนม์แล้วพระองค์ก็ ไม่หมดความหวังในพระบิดาเมื่อกี้ในภาษา ภาษาที่เกิดมาเป็นมนุษย์แบบเรานะครับเป็นพระแท้และเป็นมนุษย์แท้ก็อาจจะต่อว่าบ้างพระบิดาเจ้าข้าเหตุไฉนพระองค์จึงทรงทอดทิ้งข้าพเจ้าเล่าแต่ว่าประโยคที่หกเป็นประโยคที่ ให้ความหวังเต็มเปี่ยมนะครับพระบิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าขอมอบจิตวิญญาณไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ นะครับพระเยซูเจ้าทรงมอบจิตวิญญาณไว้ในพระหัตถ์ของพระบิดาเจ้านะครับ หวังในพระบิดาอย่างเต็มเปี่ยมไม่หมดหวังนะครับแล้วพระบิดาก็ให้พระองค์กลับคืนชีพประโยคที่เจ็ดนะครับประโยคสุดท้าย พระองค์ตรัสว่าจบบริบูรณ์แล้ว นะครับพระองค์เสด็จมาในโลกนี้ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าครบถ้วนจบบริบูรณ์แล้วจึงเอนพระเศียรสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ในวันที่เราฉลองเทิดทูนไม้กางเขนขอพี่น้องได้ทำเครื่องหมายกางเขนลงบนตัวนะครับพร้อมกับเอ่ยชื่อพระของเราเดชะพระนามพระบิดา และพระบุตรและพระจิต อาเมนนะครับเพราะว่าเครื่องหมายกางเขนเป็นเครื่องหมายแห่งความรักขอพระเป็นเจ้าทรงรักชีวิตของเราเลยเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน สวัสดีครับ